กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกับผม omexgamer นั่นเองวู้ฮู้วันนี้นะครับอยู่ในเกมใหม่นะครับใน Roblox มันมีชื่อว่า Tank Warfare นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมผมเป็นคนขับรถถังนะ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าได้รับค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับในอดีต ซึ่งผมจะเลือกรถถังเออเพน Panzer สาม จี หรือ หรืออืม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 เลือกรถถังแบบนี้ดีกว่า ดูกระทัดรัดดีนะครับผมแป๊บนึงนะ back แล้วจากนั้นก็กดปุ่ม back ครั้งนึงก็กดปุ่ม deploy มีใครเล่นไหมเนี่ยแบบนี้ โอ้โหเยอะอยู่นะเนี่ย random mode นะครับผม ให้ทายว่าผมเป็นรถถังแบบนี้แล้วผมจะรอดไหมเนี่ยในสงคราม Crash Site ดีกว่านะครับผม Crash Site ผมชอบเล่นมากเลยนะ พอมาเจ้ารถถัง
พอได้แล้วนะสามทุ่มครึ่งแล้วนะพรุ่งนี้เรียนหนังสือนะยังไม่
โอเคนะครับผมมาแล้วนะครับผมเหมือน World of Tank แต่ว่าจะเกิดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับแต่แต่จะเปลี่ยนเป็นกระสุนแบบ เอ เอ ซี นะครับ ไม่ใช่ เอ็ม จี นี่เหมือนตามเหมือนกันงั้น Kuznets สามารถกดค้างนะครับเพื่อยิงตัวได้ เอ๊ะนายอยู่ไหนนะอาเจ้านี่นายจะรถถังนายพร้อมสู้ไหมเฮ้ยนั่นนั่นอะไรนะครับเจ้านายคงจะเป็นกระสุนปืนของผู้ศัตรูนะโอ้ฝากสะรู้ไหมพวกทหารเยอรมัน อันนี้เราเกือบจะซื้อมาจากเยอรมันแล้วนะครับ เออใช่นี่รถถังมือสองที่ซื้อมา เสียเวลาซูมนะครับผมเหมือนกับในชีวิตจริงมากๆเลย คือไม่ใช่เหมือนกับ World of Tanks ที่มันจะเป็นภาพจางๆให้เราเห็นนะ แต่นี่คือเหมือนกับว่าเราอยู่ในพุ่มไม้มันก็แสดงภาพพุ่มไม้มาเลยแปลว่ามันต้องมีรถถังแถวๆนี้สิ เพราะว่าถ้ามันเป็น contest แปลว่า อยู่ในระหว่างการยึด เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ฉันเห็นกระสุนแวบๆมาจากทางนี้นี่ จ้าเอ๋ไม่มี แล้วรถถังระเบิดนั้นมาได้ไง ฮัลโหล มันต้องมีใครอยู่แถวนี้นี่ ใช่ไหม ใช่ อาจจะใช่ก็ได้นะฉันรู้สึกแปลกๆพี่พี่กลพี่กลไงไม่รู้อะเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันซุ่มโจมตี เดี๋ยว นำเส้นแดงไปไม่ได้ อันนี้คือเราต้องหยุดแล้ว repair นะครับ โอ้ย อ้าวเดี๋ยว What มันซุ่มอยู่ตรงนู้นไกลมาก อะไรกันเนี่ย โอ้ ทีนี้ผมเลือกเป็น อ้าว รีบเกมเฉย ตั้งแต่ผมอัพโหลดคลิปอยู่นะเนี่ย เฮ้ย สามคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวนายพูดสามคลิปเลยเหรอเนี่ยโอ้สุดยอด เน็ตเช็คเน็ต ก็เบามาก Inside Box Studio Disclaimer the all the music เอ พี Music ต้องเป็นโลโอ้ย ผมต้องการ เป็นโลทำไมมันต้อง ต้อง deploy เลย Crash size King of the Kill Hold the center point ตรง hold the team โอเคทีนี้ผมต้องซุ่มให้ดีนะครับ มองซ้ายมองขวาตลอดเวลา มีสติ ความจริงวงยิ่งแค่เท่าไหร่ความแม่นยำก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะแถมอันนี้มันก็ยังยิงได้รัวมากโอ้ มากพอแล้วเนี่ย โอ้ยทุกทุกวินาทีคือหนึ่งพอยต์ หารถถังนะครับจับผิดว่าเอ้ยต้นไม้นี้มันมีอะไรโผล่มายิงไปแล้วหนึ่งดิโอ้ย กะแล้วเขียวรถถังแถมเกมนี้นะครับยังโอ้ทำลายต้นไม้ได้ลืมไปเกมนี้เคยเล่นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จุ๊บ เพื่อนเรา ดีนะที่นายเป็นพันธมิตร อืม ไม่มีโอ้ย เดี๋ยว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 ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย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 อยู่ข้างหน้าเลยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า อ้าว ไม่เข้าเฉย อะไรกันนะครับผมเมื่อกี้ผมยิงเข้านะแต่ทำไมมันยิงไม่เข้า โอเคตอนนี้เรา teleport มาอีก map หนึ่งก็คือแบบโซโซโลโทพีถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนจะเป็นที่รัสเซียนะเพราะว่าดูจากแบบตอนต้นแล้วน่าจะเป็นเขตหนาวเขตหนาวรู้เลยรัสเซียแน่นอน ชึบ เราจะ cap A แล้วกัน มีใครมาช่วยไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องระวังให้เพื่อนมาช่วยกัน cap หน่อยได้เลย มาเร็วไม่ Score it ไปกันเถอะไปกันเถอะโว้ย heavy tank นี่ นายเป็น medium tank นายอยู่ข้างหลังฉันไปเถอะนะ เฮ้ย losing B losing B อืม มันก็โอ๊ยนายอยู่ทำไมเล่าดูข้างหน้าก่อน ทุกคนจะไปรวมตัวกันที่ B หมายความว่าอะไรรู้ไหม ต้องมีคนไป C คนหนึ่งนะครับผมมัน ผมเตรียมแผน มอง โอเคผมมองไม่เห็นอะไรเลย จุดนี้แหละ เพื่อนเราเพื่อนเราในว่าศัตรู มองยิงป้อมปืน น่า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 เฮ้ยเพื่อนมาด้วยกันไหม ไม่อะเดี๋ยวฉันจะดูนายห่างๆ ไปเถอะนะโอเคโอเคไปเดี๋ยวนี้นั่นแหละเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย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  อูฟ ทำไมมันยิงรัวมากเดี๋ยวก่อน You are spawning มันต้องเป็น high ไม่ใช่เหรอผมเลือกเป็น low ได้ไงโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แน่ทำลายรถ ตุ้ม Capture Area B มันกระสุน เอ็ม จี นะครับไม่เจาะเกราะแต่รัวมาก ทิ้งค้างไปเลยก็ได้นะ อันนี้ reload สามวินาทีอันนั้น reload ประมาณหลายวิเลย งั้นก็เราจะไปดูที่ C ก่อนเลยแล้วกัน ส่วนใหญ่ไม่มีใครไปสปอตกัน เพื่อนนายว่าตรงนี้ปลอดภัยไหมน่าจะปลอดภัยอะมั้งไม่ต้องไปสนใจโอ๊ย แท็บ โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผมต้องไป repair นะครับผม โอ้ยกว่าจะ repair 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 ลบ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 เอ้ยเพื่อนยิงมายิงมามาอยู่ตรงนู้นอย่ายิงโดนถังน้ำมันสินี่ ไม่มีใครยิงข้างหลังใช่ไหม ไม่มี เดี๋ยวช่วยเพื่อน capture ดีกว่าอยากเสียเวลาละ อืม มันยังมีแต้มมากกว่าเราถ้ามาถึงห้าร้อยเมื่อไหร่แล้วก็เราแตกแน่ คอนเสิร์ตแต่ว่าโดนโจมตีแล้วนะครับผม เห็นเพื่อนยิงแต่ว่าเพื่อนน่าจะชี้ตำแหน่งนะ โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว นั่นไงนั่นไง โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่นี่ อ้าวเดี๋ยว what ซุ่มยิงไม่ขลาดนี่ซุ่มยิง โอเคช่างมันเถอะ มาเลย มาละ นาน losing B เราต้องไปบู B แล้วครับผมเพื่อนไปดูบูกันไหมแน่นอนสิไปเดี๋ยวนี้นะ ฉันคอยดูข้างบนให้นะป้อมปืนทันหันได้ถึงฟ้าเลยโอ้ยไปถึง มาซูมได้คูณสองเท่านั้นนะครับผม อุ้ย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  ทุกคนทุกคนทุกคนอยู่ตรงนู้นกัน แต่เกมนี้นะคะไม่มีเรดาร์นะ เยี่ยม defeat อะไรกันเนี่ยไม่เป็นไรผม level up อย่างน้อยก็ level up นะนะ ยิงแบบ โอเค rank หนึ่งนะเหมือนเดิม defeat rank สอง rank สาม armory เปลี่ยนวิดีโอเดี๋ยวนี้เลยเลเวลสามผมจะได้อันใหม่ armor อ่อนมากอันนี้เลยกัน equip back vehicle equip back back deploy มา map นี้เป็น map capture โอเคนะครับอันนี้ผมเลือกรถถังคันใหม่มาเป็นยิงปืนแรงปืนแรงมากยิงนัดเดียวคือจบนะครับผมคือมันยิงเรายิงโดนมานัดเดียวคือจบโอ้เรียกไม่หมดเลยเป็น shell มันมี เอ็ม จี อยู่นะ ถ้า shell คือยิงนัดเดียวคือต้องยิงให้โดนโอ้ยกระแรเลยเอ้ยนี่แน่ อันนี้ไม่ค่อยเหมาะเลย ขึ้น แต่เลือดมากกว่าคันแรกที่แล้วนะครับร้อยเดียวอย่างนั้นก็โดนกระสุนได้อีกนัดหนึ่งนะ <laughs> กระให้เพื่อนนายไปอยู่ไหนกันอะ งานไหนนายแล้ว เหมือนว่าเวลาเหลือห้านาทีน่าจะเกมนี้จบแล้วนะ เนินเดฟตืดตืดตืด อุ้ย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  โอเคโอเคแล้ว Destroyed เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้แล้วอึ๊บ ทีนี้ก็ไปต่อซะเราไม่อยากจะเสียเวลา แล้วก็ทีนี้เราก็ต้อง แท็บ cancel repairing ไม่รอรอรอตอนนี้เราจะเป็นช่วงที่ป้องกันตัวไม่ได้นะครับเราก็ต้อง ศูนย์ เลือดไม่เพิ่มเลย โอ้ยอย่ายิงสิ ปืนลั่น ทะลุ ทะลุ เพราะเราเหลือสองคันตรงนู้นนะครับผม เอ้ยเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเห็นอะไรแป๊บๆอ่ะไหนไหนไหนฉันเห็นนายแล้วฉันเห็นนายแล้วฉันเห็นมันแล้วฉันเห็นมัน แต่ว่ามันไปแล้ว เราจะให้รถถังคันใหญ่ใหญ่เบลเลอร์บัตเทอร์เข้าช่องแคบแค่นี้เนี่ยนะไม่สมส่วนสุดๆแกร็บธงอยู่ตรงนู้น อันนี้คือโอ๊ย โดนยิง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  ต้องแท็บแล้วล่ะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง มันน่าโอ้มันค่อยๆ repair repair ตอนที่เสร็จนะครับผมไม่ได้ repair เลยเหมือน อันนี้ยัง repair ได้ World of Tank repair ไม่ได้พุ่งชนพุ่งชนได้ไหม พุ่งชนก็ไม่ได้ พุ่งนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เออ level up แตกซะเถอะ เจ้ารถถัง เจ็ดหกห้าสี่สามสอง สามสองหนึ่ง แตกซะเถอะ แตกปั๊บเลย โอเคเพื่อน นาย เอ เอฟ เค ไปนิดหน่อยแล้วนะ งั้นเราก็ไปแก๊ปธงกัน เดี๋ยวเสียเวลา งานพุ่ง ไม่มี นั่นแค่รถธรรมดา ไอ้เพื่อน นายอยู่ไหน โอเค นายตามฉันมาได้ไหม เดี๋ยวฉันจะไป grab ธง grab grab ธงกำลังจะ grab ธงได้ละ grab ธงเถอะ grab ธง grab ธงเร็วเร็วนายอยู่ไหน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน จะให้ อุ้ย สุ่มเจอ เจอพอดีก็ตายพอดีนะครับผม โอเคสิบหกนะครับผม อย่าเพิ่ง defeat นะ มาไปกันเลย อย่าบุ้งทางตรงเลยครับผม เราไม่ไปทางอ้อม เลือดเต็ม พร้อมบูและจู่โจม destroy destroy มีมีมีคำสั่งออกมาแล้วครับผม บอกว่า destroy ธง นั่นหมายความว่าให้ไปเดี๋ยวนี้เลย ให้ protect คนที่เป็นธง นะครับผม เนี่ยและ destroy คนที่ถือธงของเราอยู่ โอเค protect protect เยี่ยม แล้วเราก็ต้องเอาไปที่ฐานหรือเปล่าครับ What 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 the fuck what the what the โอเค เจ้าตัวกากบาทเพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่ามันป้องกัน รถ ถัง โอ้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 รถถังจะบักรถถังติดบัก ช่วยรถถังด้วย เป็นระวังระวังระวัง มีระแวงมีระแวง มันก็จะ spawn ในไม่ช้าแน่นอนครับผม แน่นอน ผมต้องระวังให้ดีมองซ้ายแล้วมองขวา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไงพูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย นี่แน่นี่หลบบ่หลบบ่นี่แน่หลบบ่หลบบ่วู้ อุ๊ฟแต่พอดีนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรผม level up ได้สามนะครับผม รอ spawn มา รีบๆจบเกมแล้วโว้ย รถถังนี้ก็ช้ามากด้วยพรุ่งนี้เรียนออนไลน์โอ้ยให้ตายเหอะอันนี้ช่วงโควิดนะ สำหรับคนที่เพิ่งมาดูอาจจะเป็นช่วงที่ บอนนี่ไงช่อง omexgamer เขาเล่นรถถังเป็นด้วยนะ แบบนี้ไงอาจจะเป็นช่วงนั้นก็ได้อาจจะช่วงโควิดก็ยังอยู่นะถึงอนาคตผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าโควิดมันจะหายไปตอนไหน แล้วเราก็จะได้ไปเจอเพื่อนๆคนที่ เฮ้ยกัดแล้ว นี่นายโอ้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 ยลมส้มยิงขี้ขัดนี่นะว้า มัน อันปืนโอ้ยเฮ้ยได้ assassin โอ้ยขอบคุณนะ Draw เสมอครับผม โอเคนะคะสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายถ้าไม่ subscribe แล้วก็ก่อนที่ผมจะเอา รถถังแพนเทอร์สามไปถล่มบ้านคุณ